เปียๆเลยพี่น้องเอ้ย ดึงก็ได้อือเนี่ย เห็นพี่น้องเบิ่งเอ็นแก้วโอ้ ต้มเปียๆใส่กับ แก้วบีแก้วเพียพี่น้อง อืม สวัสดีครับ มื้อนี้พ่อกับพี่อ้ายอิแอบแซบพี่น้อง มาได้ต้มเอ็นแก้วเปียๆพี่น้อง มากับแก้วเพียขมๆใส่บีน้ำพี่น้องมื้อนี้อิแอบแซบจักไปไส มาก็เลยมา เอ็นแก้วต้มแล้วเปียๆมากินพี่น้อง มากินก่อนอื่นก็ขออนุญาตแก้คาวจักหน่อยก่อนพี่น้อง ขอแก้คาวก่อนพี่น้อง ขออนุญาตเด้อพี่น้อง อืม โอ้ จัดโอ้น้ำลายไหลล่ะ มากับข้าวเหนียวเก่าพี่น้อง ข้าวเหนียวติบ หนึ่งไม้ไม้เลยพี่น้อง ข้าวเหนียวโอ้ เปิดยากพี่น้องเนี่ยข้าวเหนียวพี่น้องเนี่ย โอ้ เอา มาพี่น้องมากินน้ำกัน บ่ถ่าดอกอิแอบแซบ กินผู้เดียวเลยล่ะ โอ้ปีเปียเลยพี่น้องอืมเบิ่ง โอ้เพิ่นมื่นตัวนี้แหม อืม อืม เบียดี อืม ปีเปียเลยพี่น้องเอ้ย ดึงก็ได้อือเนี่ย เห็นพี่น้องเบิ่งเอ็นแก้วโอ้ ต้มปีเปียใส่กับ แก้วบีแก้วเพียพี่น้อง อืม อืม แซ่บหอม พี่น้องกับข้าวเหนียวคุย อืม เอ็นแก้วพี่น้อง ต้มเปียๆอยู่ แซ่บ อืม อืมเอาตัวนั้นก่อน น้ำพริก ขมดีพี่น้อง อืม อืม กับข้าวเหนียว เนาะ อืม เนี่ย เอ็นแก้วเปียเปียอย่างดีพี่น้อง น้ำพริกก็แซ่บ อืม เอ็นแก้วมาพี่น้องเอ้ยเปียแซ่บๆ อืม ปาดไปกัน เนี่ย อืม โอ้มื่น พี่น้อง มันเปียมันมื่น อืม อืม กับแก้ว พี่น้อง สดกับแก้ว แซ่บเป็นแซ่บ โอ้ แซ่บพี่น้องเอ้ยเอ็นแก้ว บ่ทันเคยกินพี่น้องมากินโอ้แซ่บเปียดี อืม อืม ตกอืม ลองเอามาต้มกินบ้างเลยพี่น้อง แซ่บไปเลย เปรี้ยว อืม อืม ถั่วหอม ผักขา ผักสะอมบ้านเฮาผักขาบ้านเฮาพี่น้อง เนี่ย ฮ้อนพี่น้องบ่ลม อืม สุดยอดเลยพี่น้องอืม อืม ของแท้ จับดีไป อืม เนี่ย พี่น้องเอ้ยแซ่บคัก ข้าวเหนียวคุยบางคนอ่ะ แซ่บ แซ่บ อืม เปียๆพี่น้อง อืม อืม อืมมื่นพี่น้อง เปียแห้งมื่น โอ้ย แซ่บเปีย บ่หยาบเลยพี่น้อง อืม ยำปอดๆอย่างดีเลย อืมเนี่ย เอา ถั่วลำแก้ว น้ำพริกขมอย่างดี อืม อืม อืมแซ่บ แจ่วก็แซ่บ อืม จบ โอ้แซ่บเลยพี่น้อง เอา ขอบคุณพี่น้องอัน <coughs> ที่กดติดตามได้พี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้กับพี่ไออีแอบแซบ กับคลิปนี้ขอให้ พี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้พี่ไออีแอบแซบพอได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปได้พี่น้องคลิปนี้ขอให้สำนีคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ